ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวพิธีกรเองปิ๊กเองต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงที่ให้ความเมตตาให้มาร่วมสนทนาธรรมกับคุณแม่ในรายการกระจกกรรมนี้
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งในสัปดาห์นี้ปิ๊กต้อง กล่าวถามคุณแม่นิดนึงว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในบ้านเพชรบำเพ็ญนะคะ มีการจัดคอร์สปฏิบัติธรรม อยากถามคุณแม่ว่า ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศในครั้งที่แล้วอะค่ะ
ครั้งที่แล้วมีโยมมาปฏิบัติธรรม ร้อยแปดคน
ค่ะ
เอ่อ ก็มีคนที่ ปฏิบัติติดต่อกัน คอร์สแม่แม่ชีจัดห้าวัน แต่ว่าคนมาต่อติดต่อกันเป็นเก้าวัน
ค่ะ
แล้วก็พระอาจารย์ท่าน ท่านก็เหมือนกับ เอ่อ บอกให้ บอกให้แม่เข้าใจว่าตั้งแต่ที่ท่านพาโยมปฏิบัติมา เห็นโยมที่มาที่เนี้ยตั้งใจปฏิบัติกันมาก ก็เลยมีกำลังใจที่จะ เอ่อ มีกำลังใจที่จะสอน แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่ ที่เราไม่เคยรู้
ค่ะ อย่างเช่นว่ามีเคสไหนบ้างคะสำหรับญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมและได้แบบมีคำถามถามคุณแม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมว่า
อืม
ช่วยอะไรยังไงได้บ้างในการถือศีลในการปฏิบัติอะค่ะ
ก็มีอยู่ มีอยู่เคสหนึ่งคือ พี่เขา นั่งกำหนดตามที่ ครูบาอาจารย์สอน
ค่ะ
กำหนดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็หลุดเข้าไปในตัวปัญญา
คือนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
นั่งสมาธิ แล้วกำหนด กำหนด เอ่อ คือ คือทุกอย่างในการนั่งก็คือสภาวะธรรมทั้ง ทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วก็ เขาเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าการปฏิบัติธรรมอ่ะ เอ่อ สติปัฏฐานสี่คือกาย เวทนา จิตธรรม ไม่ได้พูดถึงกายคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเวทนาคนอื่น ตรงนี้จะพูดถึงนะคะ อริยสัจ อริยสัจคือความจริงที่เกิดขึ้น ที่ปรากฏขึ้นในขณะปฏิบัติ อือฮึ
ค่ะ
เขาก็เข้าใจมากขึ้นว่า เอ่อ บางวันเขารู้ เขารู้สึกว่าเขาล้าแขน แขนล้ามาก แต่กินยาก็ไม่หาย ก็เลยบอกเขาว่า เนี่ยพอคุณมาปฏิบัติ คุณก็พบสิ่งที่คุณทำเอาไว้ อันนี้เรียกว่าอริยสัจ ความไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดจากการเบียดเบียนเนาะ ถึงแม้จะเป็นวัยที่ เอ่อ เรายังรับผิดชอบชีวิตไม่ได้
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่ไม่ ไม่กล่าวสอนหรือตักเตือน มันก็ทำให้ส่งผลมาที่ตัวเอง
แต่บางเคสที่แบบปฏิบัติเราฟุ้งเนี่ยค่ะคุณแม่คุณแม่คิดว่าจะแนะนำอย่างไรคะ
ฟุ้งก็ต้องตามกำหนดไป
ค่ะ
ฟุ้งก็เป็นสภาวธรรมนะ
ค่ะ
พอเราตามกำหนดไปว่าเราฟุ้ง เราสับสน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสภาวธรรมทั้งหมด แล้วก็ใน ในส่วนของการปฏิบัติเนี่ย มันจะเห็นทุกข์ชัดเจน
ค่ะ
มันจะเห็นทุกข์ชัดเจนทุก ทุกอย่าง อย่างที่หนึ่งคือบาง บางท่านที่นั่ง ก็จะปวดบริเวณรอบกระดูกเชิง เชิงกราน ช่วงลักษณะที่นั่งแล้วก็บางคนก็จะรู้สึกว่าคอติดอะไรอยู่ อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็นั่งแล้วรู้สึกว่าปวดขาจนไม่ไม่ไม่ขยับไม่ได้ แต่พยายามที่จะพยายามที่จะให้หายปวด ก็เลยบอกเขาบอกว่า
ค่ะ
ต้องทนนะ เพราะว่าเวลาที่เรานั่งกรรมฐานเราก็ขอ ถวายชีวิตพระพุทธเจ้าแล้ว ให้เรามีตัวรู้ในขณะที่เรานั่ง ก็ทำให้เขาทำให้เขาเข้าใจ แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ สภาวะที่ เอ่อเบื่ออ่อนล้า คือต้องกำหนดตามทุก ทุกครั้ง พอกำหนดตามไปเรื่อยๆ สัจจะคือความเป็นจริงอ่ะ มันจะปรากฏขึ้นที่ใจ
ค่ะ
เพราะว่าแม่เป็น guideline นะ แม่ชีเป็น guideline ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ ท่านอาจอยากจะมาปฏิบัติธรรม ทางศูนย์นะคะ ได้จัดพระวิปัสสนาจารย์ที่ท่านสอนมาแล้วนะคะ ทั่วประเทศ เป็นพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่สองของเอ่อมหาวิทยาลัยบาลีพุทธโฆษ สาย พุทธศาสตร์ เอ่อ ปริญญาโทนะคะ รุ่น สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วท่านก็ไปสถานที่ต่างๆในงานของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เพราะว่าปีหนึ่งที่หลวงพ่อท่านเอ่อนำพระไปปฏิบัติธรรม เพื่อจะเข้ามาเป็นวิปัสสนาจารย์เนี่ย ปีหนึ่งเต็มที่ก็ร้อยรูป
ค่ะ
ในร้อยรูปก็ใช่ว่าจะได้ทุกองค์
ค่ะ
ก็ในในในส่วนที่แม่แม่ชีทำที่ปฏิบัติที่ตรงเนี้ยแม่ชีคิดว่าเด็กที่โตขึ้นมาใหม่จะได้เข้าใจศีลห้า ถ้าแม่ดูแลท่านในในตอนที่ท่านปฏิบัติธรรม พอท่านมาพบแม่ที่นี่เหมือนกับมาแสดงความยินดีว่าแม่จะเปิดศูนย์ก็เลย แม่แม่ก็เลยนิมนต์แม่ชีก็เลยนิมนต์ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านมาสอน
ค่ะรู้ว่ามีสติ
คือทุกคนน่ะจะมีความสุขได้ถ้าลงมือปฏิบัติ
ค่ะ
ทุกคนจะเข้าใจทุกข์ได้ ทุกข์ไม่ได้หายไปนะ ทุกข์ไม่ได้หายไป มันจะทำให้เราเข้าใจทุกข์ได้ว่าทุกข์ที่มันปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย มันมีทุกข์หลายอย่าง มีทุกข์เพราะอยากเป็น
ค่ะ
ทุกข์เพราะไม่อยากเป็น ทุกข์เพราะว่าวิบากกรรมส่งผลในเรื่องของอริยสัจ ความอยากเป็นและความไม่อยากเป็นนี้ก็คืออริยสัจจะทำนะ
ค่ะ
คือคือทุกคนเข้าใจว่านั่งแล้วจะมีตาทิพย์ นั่งแล้วหูจะเป็นทิพย์ นั่งไอ้นั่นผลพลอยได้
อืม
ที่ไม่ใช่วิปัสสนา
ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณแม่กำลังนำเสนอและสอนอยู่นะตอนนี้ก็คือจะบอกว่าให้เราอยู่อย่างไรอยู่กับความทุกข์อย่างไรให้เป็นสุขใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง คือการมานั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ทุกคนก็จะได้ในส่วนที่ตัวเองนั่ง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่อยากจะให้คนทั่วไปทั่วโลกที่มีโอกาสดูรายการกระจกกรรม เขาเข้าใจในการที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถามว่าแม่ชีได้อะไรจากการปฏิบัติธรรม แม่ชีได้เยอะมากนะ แต่ไม่ใช่ ไม่ได้เกิดขึ้นกับแม่ชีเอง
ค่ะ
เกิดขึ้นกับญาติโยมที่มาปฏิบัติ
อืม
การนั่งเจริญกรรมฐานไม่ไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลยให้ดูแค่กายกับจิต แต่ทุกคนน่ะ ตามธรรมชาติและสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์เนี่ย มีความสุขเรื่องอะไรก็จะคิดเรื่องนั้น
ใช่ค่ะคุณแม่เพราะทุกคนนั่งจะบอกว่ายากมากถ้าจะให้นึกถึงตัวเราเองก่อน
ใช่แต่ถ้าถ้าถ้ามีอ่าอยู่ใครแล้วมีความสุขก็ก็จะคิดถึงแต่เรื่องที่มีความสุขแล้วก็จิตเนี่ย มันไม่ได้มีหลายๆดวงนะ
ค่ะ
มันมีแค่ดวงเดียวแต่มันแตกออกไปเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดดวง
ค่ะ
ในร้อยยี่สิบเอ็ดดวงถูกปรุงด้วยกรรมเนาะ
ค่ะ
ถูกปรุงถูกปรุงด้วยกรรม
ค่ะ
กรรมจากพ่อแม่ กรรมจากสายเลือดที่เรียก ดี เอ็น เอ
ค่ะ
อืมและคนนี้ถูกปรุงด้วยกรรมแล้วก็พอ มาปฏิบัติธรรม ถ้านั่งแล้ว คิดแต่เรื่องสุข มันมันมันไม่ใช่การปฏิบัติอ่ะมันก็ต้องกำหนดตามลงไปว่าสุขหนอ
ค่ะ
สุขหนอทำไมถึงให้กำหนดกำหนดเพื่อให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง โดยไม่ให้จิตอ่ะพุ่งพล่านออกไปไปข้างนอก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้กำหนดตามพอกำหนดตามแล้วสภาวะธรรมจะปรากฏขึ้น เรื่องเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าการปฏิบัติธรรม เอ่อถามว่าเยอะไหมเยอะค่ะคนอยากปฏิบัติธรรมทั่วโลก แม่ชีไปถึงอังกฤษไปถึงอเมริกาไปถึงต่างประเทศเนี่ยทุกคนที่เห็นแม่ชีเนี้ยให้แม่ชี ให้แม่ชีสอนปฏิบัติธรรม เราจะใช้ชีวิตยังไงให้ให้ให้เข้าใจในเรื่องของเอ่อการ มีศาสนาพุทธเป็นที่พึ่ง
คนก็อยากจะหาเหมือนที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่คือคือที่ผ่านมาเลยที่เจอจริงๆเลยคือเอ่ออยู่ๆต้นต้นไม้ที่บ้านออกออกดอกมาเป็นหัวพญานาค
ค่ะ
คือในในสภาวะที่อากาศมันแล้งอ่ะมันทำให้ปีกล้วยอ่ะเหมือนกับไม่ได้น้ำแล้วมันหดเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ไปจุดธูปไหว้กันว่าเป็นพญานาค อ่าแล้วก็
อืม
คือทุกคนไม่มีจุดยืน แม่ไม่ชีสอนให้เชื่อ ให้เชื่อในผลของบุญต้องทำบุญทำบุญในพระพุทธศาสนาแต่เดี๋ยวนี้ไปเจอหินอะไรที่ก้อนใหญ่ๆก็ไปไหว้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันมัน มันเหมือนกับเอ่อ ศาสนาเสื่อมไหมศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่คนที่จะถ่ายทอดให้คนเข้าใจอ่ะมันน้อย
มี น้อย
มีน้อยใช่
ค่ะ นั้นคุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะกว่าจะมาเป็นดินแดนสถานที่ปฏิบัติแห่งนี้ค่ะความเป็นมาก่อนหน้านี้เป็นมายังไงคะ
ก่อนหน้านี้คือแม่แม่เข้าไปขอหลวงพ่อสมเด็จเข้าปฏิบัติธรรมหกเดือน
ค่ะ
หลวงพ่อสมเด็จก็อนุญาต พออนุญาตเสร็จก็ ไปปฏิบัติธรรมที่อเมริกา ไปที่อาริโซนา ไปนั่งปฏิบัติ ก็กลับมา พอกลับมาก็ ทางลูกศิษย์ ก็บอกว่าจะถวายที่ให้แม่แปลงหนึ่ง
ค่ะ
แม่แม่รับไหม มียี่สิบไร่ ก็พาไปดู พอไปดูแล้วมันเป็นที่ของในหลวง ให้เกษตรกรทำกิน
ค่ะ
ก็เลยพามาที่แปลงนี้ ที่แปลงนี้เขาขาย แม่มาดูตอนมืดๆ แม่แม่ก็เลยซื้อ ซื้อเสร็จแล้วก็มันมีแต่ทรายอะค่ะ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรในที่ดินนี้เลย กลับไปรายงานกับหลวงพ่อว่า เอาเวลาที่ลาไว้อะ ครบเวลาลาแล้ว จะขอเขามารับใช้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกไม่ต้องกลับมา แม่ชี เอ่อ สร้างสถานปฏิบัติธรรมให้เสร็จไปเลย
ก็จึงได้มีที่แห่งนี้
ใช่
ให้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็จะได้มาปฏิบัติตรงนี้
ใช่ ใช่ แล้วท่านก็เมตตามาเปิดให้ ในวันเปิดก็
ค่ะ
ในวันเปิดก็มีประชาชนมาประมาณหกร้อยกว่าคน
ค่ะ
อืม ก็ถือ ก็ถือว่าเป็นของส่วนรวมเนาะ ถ้าใครจะมาใช้สถานที่ก็ยินดี
ค่ะต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมและได้ฟังในการบรรยายธรรมในวันนี้ก็จะได้รู้ได้รู้ถึงว่าสถานที่อย่างนี้พร้อมสำหรับการมาปฏิบัติธรรมจริงๆถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาได้เลยการทำบุญอยากให้คุณแม่อธิบายให้ฟังนิดนึงกับท่านผู้ชมทางบ้านที่รับฟังอยู่และอยากทำบุญบางคนจะสงสัยในบุญเยอะ
ใช่
คำที่คุณแม่บอกว่าเอ้ยคนเราต้องเชื่อในเหตุและผลใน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 การทำบุญคำนี้ค่ะคุณแม่อธิบายให้ฟังนิดนึงว่าทำบุญทำอย่างไรให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือการทำบุญที่ถูกวิธีค่ะ
ใช่ ใช่ ทำบุญเพราะความสบายใจนะ แม่ชีมีศรัทธาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แม่ชีเป็นคนที่มีอุปนิสัยในการให้อยู่แล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่โตมา พอเราเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนา วันแรกที่ปลงผมก็ หาอะไรทำเลย
ค่ะ
คือหาแบรนด์ตัวเองเลย ตัวเองเป็นคนชอบทานอาหาร ชอบทำอาหาร กระโดดเข้าไปเป็นแม่ครัวเลย เต็มตัว
ค่ะ
แล้วก็ทำบุญเป็นลมหายใจอ่ะ แม่ชีทำบุญเป็นลมหายใจอ่ะ พอโยมถวายปัจจัยไว้ แม่ชีก็จะซื้อน้ำ ซื้อน้ำหนึ่งคันรถ แล้วก็ แล้วแม่ชีก็ถวายสังฆทาน ไม่ได้ทำบุญ ไม่ได้ทำบุญเพราะ เพราะอะไรมาดลใจนะ คิดว่าชีวิตเราอ่ะ มันไม่มีอะไรที่มัน มันทำให้เราชุ่มชื่นขึ้น ชีวิตเราหมดไปแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละวัน เงินทองที่เราหามาได้ เอ่อ เราก็หมดไปกับ กับความฟุ่มเฟือย
ค่ะ
แล้วก็พอมันหมดไปกับเรื่องฟุ่มเฟือยแล้ว ชีวิตมันก็เดินไปอีกเรื่อยๆ แล้วพอมาถึงวันหนึ่งที่อาจจะมีคนบอกว่า เนี่ยฉันนั่งแล้วไม่เห็นคอเธอนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะตื่นตระหนกแล้ว จะลุกขึ้นมาทำบุญใหญ่ จะมาปล่อยปลาปล่อยเต่า คือไม่ทันแล้วอะค่ะ
ต้องสะสมตั้งแต่อายุยังน้อยๆค่ะ
ที่นี่ ใช่ ใช่แล้วการสร้างบุญในพระพุทธศาสนานะคะ แม่ชีเนี่ยเป็นแม่ครัว ต้องบอกว่า ทำบุญกับพระที่ท่านเรียนปริยัติ มากมาย
ค่ะ
เป็นแสนแสนรูป แล้วก็ทำบุญกับพระสงฆ์ที่เอ่อเรียนเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำยังไม่ถึงพันรูปเลย เพราะว่าแต่ละรูปที่ที่เข้าไปปฏิบัติธรรม รุ่นหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่ารูป
ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่ได้ดูแลพระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่รู้ว่าเออ บุญเราได้รับเร็ว มันรับมันรับกลับมาเลย
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างเช่นเรา ทำบุญกับท่านวันนี้เราอยากเลี้ยงไอติม แม่ชีก็ไปบอกเอ่อร้านสเวนเซ่น บอกพรุ่งนี้แม่ชีอยากจะได้ไอติมสเวนเซ่นเห็นแม่แม่ชีสั่งเยอะเขาก็บอกเขาจะไปบริการตักให้ ค่าไอติมสเวนเซ่นมันแพงนะแต่เงินที่แม่ชีได้มาเนี่ยได้มาจากโยมเขาฝากมาทำบุญ ก็ซื้อไอติมสเวนเซ่นหมื่นห้า
ค่ะ
หมื่นห้าพันบาทแล้วก็ในขณะที่ ทุกคนตักไอติมถวายพระพระชื่นใจ
ท่านก็อนุโมทนาบุญให้เราด้วย
คือคือท่านทุกทุกทุกย่างก้าวที่ท่าน
ปฏิบัติ
ปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกย่างก้าวอาหารแม่ชีเป็นคนถวาย
ค่ะ
แล้วพอท่านสัพเพสัตตาอาหารทุกอย่างที่แม่ชีถวายแม่ชีได้
ต้องอันนี้คุณแม่จะสอนเสมอว่าการให้ถ้าให้โดยที่เราไม่คิดอะไร มันก็จะได้กลับมาโดยที่เราบางทีไม่ได้คาดหวังแต่สิ่งดีๆก็จะกลับมา
ใช่ ใช่ ใช่
สำหรับช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะพักกันสักครู่ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ น่าจะได้รับสาระเกี่ยวกับธรรมะ แล้วก็สามารถจะได้ไขข้อข้องใจในเรื่องธรรมะหลายๆอย่างที่หลายๆท่านอยากจะถามคุณแม่
อือฮึ
วันนี้รายการของเราก็ได้มาไขปริศนาหลายๆเรื่องแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ในช่วงต่อไปคุณแม่จะพูดถึงเรื่องนิทานชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถติดตามชมได้ในช่วงต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องราวของญาติโยมเอามาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราพบกันช่วงหน้าค่ะ